สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ มาพบมาเจอกันครับในช่องคนขับรถทัวร์ Channel ด้วยครับ เมื่อนี้ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำซีภาครับ พาแขกมา โอ้ พาแขกมาเที่ยวตลาดน้ำซีภาคที่พัทยาครับ ก็ นี่เป็นด้านหน้าครับนี่ รถทัวร์ก็จอดรอรับแขกครับ มีทั้งอินเดีย ไต้หวัน เกาหลี จีนครับ มาเที่ยวหม่องนี้นะครับ ผมก็มาจอดรอรับตรงนี้ละ ค่ำแล้ว นะครับจังไรเขาก็ปิดละมั้ง อินเดียก็มีครับนี่ ภายในตลาดน้ำที่ภาคก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายดอกครับ ถ่ายแต่ข้างหน้านี่ละ รถก็หลาย รถหลายอยู่ ทั้งรถตู้ทั้งรถเก๋งทั้งรถแท็กซี่ ครับผู้แขกก็หลาย มีทั้งแขกมีทั้งจีน มีทั้งเกาหลีแหละ รวมๆแล้วก็นักท่องเที่ยวหอสดเถอะ นักท่องเที่ยวชาวจีนนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย นักท่องเที่ยวชาว เกาหลี นะครับ มีหมดทุกสัญชาติครับอยู่นี่ ครับ ก็เดี๋ยวเงินมาซื้อยา ซื้อมาโลชั่น ท่องเที่ยวก็หลาย นะครับ แขกเขาก็ยังบ่มาอยู่ ผมเอารถมาจอดถ่าแล้วครับ จอดถ่าก่อน ร้านขายยา เที่ยงอยู่แล้วแถบนี้ รถผมก็จอดถ่ายอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ทุกเที่ยวจะไปจอดทางหลังแต่กบนี่เขาให้จอดทางหน้าครับ เอ่อเพราะว่าข้างหลังขายยาหลายนะครับ ไก่ขายของบ่ได้ เขาก็เลยให้จอดข้างหน้านะครับ มันก็แล้วแต่ ไก่หรอกครับ คันคนที่ซื้อเฮ็ดจะได้ก็ซื้อเนาะ คนบ่ซื้อเฮ็ดจะได้ก็บ่ซื้อ อ้าวคันเราขายของถูกกว่าเขา แต่ว่าเขาก็ขายของแพงว่าละไก่ก็ได้เนาะ ขายของแพงก็เขาก็ นั่น นี่อันนี้เวียดนาม เชิดชัยมอเตอร์นี่อยู่เวียดนาม แขกเวียดนาม ก็งามเหมือนกัน เอ้ย คือบ่เอาขึ้นมาโลด นี่ก็รับแขกแล้วครับ โอ้ยสุดยอดเลยว่าเถาะ นี่ล่ะนี่ผลงานแบบว่า คือหนึ่งซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ บ่ให้แขกขึ้นรถ ครับคันบ่จอดชิดอีหลีนี่บ่ให้แขกขึ้นรถเด้นี่ ต้องเอาใจต้องนู่นนี่นั่นนะครับ ไก่ไทยนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ไก่ไทยนี่ ไก่ไทยนี่สุดยอดแล้วไก่ไทย คันบ่เอากระเทือนก็บ่ขึ้นมารับฮอดหม่องเลย บ่ต้องย่าง รับแขกแล้วครับ ฟังพุ่นสิเป็นสนามยิงปืนนะครับ เขาเอิ้นกระดูกเสือเนาะ ครับฟังพุ่นสิเป็น สนามยิงปืนนะครับ สนามยิงปืนครับ นี่ฟังพุ่นสนามยิงปืนแขก เขาก็จะไปเที่ยวฟังพุ่นไปยิงปืนฟังพุ่นแน่ มันเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์กระดูกเสือเขาว่าเนาะ นั่นแหละ ผมก็บ่ฮู้หรอกเดี๋ยว ผมติดเครื่องเนี่ยฟังนั่น ก็มีสนามรถแข่ง นะครับ อันนี้ก็ ไปพี่กับสัตหีบเลยครับนี่สัตหีบ ฟังพุ่น ฟังพุ่นรถแล่นไปนั่นก็เขาเมืองพัทยาครับไปชลบุรี นะครับ อยู่ถนนสุขุมวิทแล้วครับตอนนี้อยู่ถนนสุขุมวิท แขกก็เริ่มมาแล้ว นะครับ นี่แหละ แขกเริ่มมาแล้วมาสองสามคนละ
ห้องน้ำข้างนอกอย่างนี้ยังมีไหมไม่มีแล้วมั้งปะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะมีนะ เดินเข้าไปข้างๆอ่ะ สี่คนละ แขกเข้ามาแล้วแขกผมมาแล้วเนี่ย นี่นะครับคนขับรถทัวร์มันก็จังสี่แล้ว มันบ่ได้ กว่าสิเลิกนี่ก็ยังสิไปต่ออีกเด้ มีหลายรายการครับหลายรายการอยู่ ยังเหลือไปที่เมอร์เมดอยู่เขาพระตำหนักอีกนู่นบนเขานี่ครับ ไปบนเขา อีกไปกิน น้ำชา กินน้ำชาแล้วยังบ่ฮู้ว่าสิไปไสต่อนะครับ ติดแต่เครื่องตะละกรุบยังบ่ได้ลงเวลาบ่ได้ลงเลยว่ามื้อใดติดเครื่องแน่นี่ ติดเครื่องหม่องละครึ่งชั่วโมงหม่องละนั่น เดี๋ยวสิลงเวลาไว้ ติดเครื่องรอแขก มันหลายหม่องหม่องละ ยี่สิบนาทีสามสิบนาที นะครับ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดฝากสนับสนุนนะครับฝาก ซอยสนับสนุนนะครับฝากกดติดตามนะเด้อฝากซอยดูคลิปแหน่ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากคอมเมนต์ให้นะครับ นะครับเด้อ ก็ อาศัย เอฟ ซี ล่ะครับ อาศัย เอฟ ซี ซอยสนับสนุน นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆทุกท่านทุกท่านเลยครับเด้อ สุดคลิปนี้เอาไว้ครับนี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ